หมีกลับมาแล้ว กลับมาปุ๊บหมีก็จะรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้สะอาด ป้องกันนำเชื้อโรคนอกบ้านเข้าไปสู่น้องๆ เราจะเปิดประตูเบาๆ เพราะมีน้องๆอยู่หลังประตูเต็มเลย ทุกครั้งที่เปิดประตูก็ต้องระวัง จะเปิดแล้วนะ อย่าตกใจสภาพห้องนะ และหมีก็หยิบอุปกรณ์เข้าห้องเลย ดูสิน้องๆทำอะไรกันอยู่ ดูสภาพห้องสิ พี่หมีไปโรงเรียนแป๊บเดียวเอง โอ้โห บ่นได้ไหมเนี่ย ก่อนจะกวาดห้องก็ต้องย้ายน้องๆไปอีกมุมห้องนึงก่อน กวาดแล้วก็ถูทีละส่วนไปเลย แล้วก็ย้ายมากวาดอีกมุมนึง ต้องยกถาดอาหารขึ้นมากวาดด้วย ส่วนนั้นๆก็ย้ายไปอีกมุมนึงแล้วหมีก็จะกวาดด้วยความรวดเร็ว กดกดไม้ม็อบเข้าไป แล้วก็รีบไปถูให้สะอาด ถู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 เสร็จแล้วก็เอาถาดอาหารวางที่เดิม แล้วก็ไปถูส่วนอื่นให้สะอาด เสร็จแล้วก็เตรียมตัวตักอึโอ้โห ที่เห็นกระดาษในกระบะทราย เป็นการฝึกให้น้องๆเข้าห้องน้ำเป็น โดยการนำกระดาษไปหยิบอึนอกกระบะทรายที่น้องๆอึไว้ ไปใส่ในกระบะทรายให้น้องมาดม ต่อไปน้องจะได้เข้าใจว่าจะต้องมาอึในกระบะทราย เสร็จแล้วก็เทอาหารให้น้อง อุ๊ย งงอะไรเนี่ย เรียบร้อยแล้วนอนนอนมีห้องสะอาดสะอาดอยู่แล้ว ห้องสะอาดแล้วนะคุณแม่ฟูกุ นอนนอนสบายกันเชียว ส่วนเจ้าตัวใหญ่ก็เริ่มเล่นกันแล้ว หนุกหนานสุดๆ ก็ห้องสะอาดแล้วใช่ไหมล่ะ เล่นอะไรกันอยู่อ่ะอ้ายมือติดแล้ว เอาไม่ออกอ่ะ เหนื่อยแล้วก็กินนมนอน